คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เข้ามาอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็เขาก็เป็นลูกจ้างอะค่ะทำงานกินเงินเดือนอะไรปกติอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเขาต้องทำงานหนักขนาดนี้ก็เลยเป็นจุดพีคที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าหากว่าเราโตขึ้นอะเราต้องช่วยแบ่งเบาภาระเขาซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือถ้าหากว่าคุณพ่อไม่สามารถที่จะสร้างโรงงานได้หรือไม่สามารถตั้งตัวได้โฉนดที่ดินผืนนั้นน่ะผืนสุดท้ายของคุณยายก็คือหายไปเลยคือเห็นเขาเหนื่อยแล้วเห็นเขาเขาพยายามทำเพื่อเราอะคือพยายามปูทางเพื่อเราแล้วก็เขาไม่อยากให้เราลำบาก
เหนื่อยแค่ไหนครับคิดว่าคุณพ่อตอนนั้น
เหนื่อยมากค่ะเหนื่อยจนไม่มีข้าวกินนะ ค่ะสวัสดีค่ะแคทอาทิตยาเบญจปักษ์ค่ะ
ตอนนี้ทำธุรกิจอะไรอยู่บ้าง
ล่าสุดเลยกับงาน Organizer นะคะก็เป็น Cat Organizer ก็คือจัดคอนเสิร์ตหมอลำทั่วประเทศไทยเลยนะคะก็ตอนนี้ก็มีการจัดไปแล้วนะคะมีผลงานต่างๆมากมายสามารถติดตามได้ทาง YouTube แล้วก็เรากำลังจะจัดอีกนะคะห้าสิบคิวทองนะคะที่เรียกว่าห้าสิบคิวทองเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยจัดเฉพาะวันเสาร์เท่านั้นแล้วก็ยิ่งใหญ่ตระการตามากๆค่ะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนโชว์ใหม่รวมถึงตัวแคทเองเนี่ยก็ขึ้นแสดงบนเวทีนั้นด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยแคทก็กำลังจะเริ่มนะคะทำธุรกิจด้านผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะแต่ว่าขออุบไว้ก่อนว่าเป็นอะไร
อายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
ตอนนี้แคทอายุยี่สิบหกค่ะเวลามีคนคุยกับแคทอะค่ะเขาก็จะบอกว่าไม่คิดว่าแคทอายุยี่สิบหกคิดว่าน่าจะประมาณแบบเกือบเกือบสามสิบอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความด้วยแบบด้วยประสบการณ์แล้วก็ด้วยการที่เราเคยประกวดนางงามหรืออะไรอย่างเงี้ยทักษะการพูดหรือทักษะการคิดวิเคราะห์ในการพูดเนี่ยก็อาจจะมีประสบการณ์มาพอสมควรเวลาคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะเขาก็คงไม่คิดว่าตัวเองอายุยี่สิบหก
อะไรที่ทำให้เรามีมุมมองในการใช้ชีวิตที่แตกต่างจากวัยรุ่นทั่วไปครับ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เข้ามาอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็เขาก็เป็นลูกจ้างอะค่ะทำงานกินเงินเดือนอะไรปกติอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเขาต้องทำงานหนักขนาดนี้ก็เลยเป็นจุดพีคที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าหากว่าเราโตขึ้นอะเราต้องช่วยแบ่งเบาภาระเขา แล้วจุดที่มันเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสงสารเราที่ไม่อยากให้ลูกใช้ชีวิตแบบนี้เขาก็เลยไปขอโฉนดที่ดินคุณยายผืนสุดท้ายเนี่ยในการมาลองเปิดโรงงานเองซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือถ้าหากว่าคุณพ่อไม่สามารถที่จะสร้างโรงงานได้หรือไม่สามารถตั้งตัวได้โฉนดที่ดินผืนนั้นน่ะผืนสุดท้ายของคุณยายก็คือหายไปเลย จากเป็นลูกจ้างประจำอะค่ะเขาก็ผันตัวเองเนี่ยมาเริ่มหาโรงงานเช่าแล้วก็ซื้อเครื่องจักรในราคามือสองที่มันเก่ามากๆแล้วช่วงระยะเวลานั้นคือลูกค้าก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีก็คือไม่รู้จะเอาออเดอร์จากไหนคือเห็นเขาเหนื่อยแล้วเห็นเขาเขาพยายามทำเพื่อเราอะคือพยายามปูทางเพื่อเราแล้วก็เขาไม่อยากให้เราลำบากสิ่งที่เขาทำให้เราตอนนั้นเนี่ยเขาบอกกับเราว่าเดี๋ยวอนาคตก็ดีนะลูกจะได้ไม่เหนื่อยเขาบอกว่าการเป็นลูกจ้างเนี่ยคือถามว่ามันดีไหมมันดีในเรื่องของการประสบการณ์แต่ว่ามันเหนื่อย
เหนื่อยแค่ไหนครับคิดว่าคุณพ่อตอนนั้น
เหนื่อยมากค่ะเหนื่อยจนไม่มีข้าวกินนะ ก็เริ่มจากจุดเล็กๆอะค่ะที่เขามีความฝันก็ใช้เวลานานพอสมควรค่ะจนแคทอายุประมาณน่าจะเกือบจบม หก ค่ะ
ความประทับใจในวัยเด็กล่ะครับ
คือประทับใจคุณยายค่ะก็มีแต่คุณยายเป็นเพื่อนแคทตลอดบางทีเวลาพ่อแม่ไม่สามารถที่จะมาดูแลแคทได้เนี่ยค่ะยายก็จะดูแลแคทเล่นกับแคทตลอดแคทมีเพื่อนคนเดียวก็คือคุณยายแคทอยากเล่นอะไรคุณยายก็พาเล่นหมดเลยนั่นก็คือความประทับใจแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราผูกพันกับคุณยายมากแล้วก็ไปเล่นกับคุณยายคุณยายก็จะสอนการเก็บผักการปีนต้นไม้การไปเก็บใบอะไรที่มันสูงๆมะพร้าวเอยอะไรเอยนี่ปีนต้นไม้ได้เพราะว่าคุณยาย แล้วที่บ้านแคทเนี่ยจะเป็นคนสอนว่าถ้าอยากได้อะไรเนี่ยต้องทำด้วยตัวเอง
เรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่า happy happy วัยเด็ก
สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือตอนนั้นที่เราเห็นคุณพ่อคุณแม่เริ่มลำบากแต่อยากให้เราเรียนเอกชนแคทก็เลยถามว่าเอ้ยทำไมต้องเรียนเอกชนค่าเทอมมันแพงมากเลยนะคือเขาอยากให้เราได้ทั้งในเรื่องของภาษาด้วยอยากให้เราเรียนอยู่ในสังคมอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากให้เราใช้ชีวิตแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้เราเรียนเอกชนแม่มันแพงมากเลยนะอะไรเงี้ยเขาก็ไม่สนเขาก็ให้เราเรียนโชคช่วยค่ะคือตอนนี้เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนตัวแคททั้งหมดเลยจากเด็กที่ไม่กล้าแสดงออก ก็คือเป็นเด็กซนๆคนหนึ่งเป็นเด็กเป็นเด็กบ้านๆคนหนึ่งที่ไม่มีกิจกรรมอะไรในโรงเรียนใดๆเลยก็คือเงียบหายเลยโรงเรียนเนี่ยเขาประกาศว่าจะมีการประกวดแข่งขันสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษแล้วถ้าหากว่าใครเป็นตัวแทนของโรงเรียนไปประกวดก็ถ้าหากว่าได้ถึงระดับประเทศจะสามารถเรียนฟรีได้จนจบม สามคือด้วยความที่โง่อังกฤษมากๆ อี เอส เอ็ม อาร์ แค่ยังไม่รู้เลยมันแปลว่าอะไรแล้วแค่แบบเอายังไงดีวะใจอยากแข่งถ้าหากว่าเผื่อชนะเราก็จะได้เรียนฟรีก็คัดคัดคัดมาตอนนั้นเขาให้บทบทหนึ่งแล้วให้ท่องเขาก็มีสำเนียงมีอะไรให้ตอนนั้นก็คือยังโง่ภาษาอังกฤษอยู่อะยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็เอามาให้ท่องก็ท่อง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 เป็นนกแก้วนกขุนทองแต่ว่าด้วยความที่แคทเป็นคนตามเสียงคนเก่งคือเป็นคนเลียนแบบคนเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยฝึกท่องแล้วเขาก็เลยเอามาคัดเหลือจนถึงห้าคนสุดท้ายแล้วก็คัดกับเจ้าของภาษาก็พูดให้เขาฟังพูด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 แล้วคะแนนดันสูสีเหลือสองคนตอนนั้นน่ะเป็นเพื่อนห้องเดียวกับแคทเลยแล้วเขาเก่งมากๆคือเขาเป็นลูกครึ่งแล้วเขาคัดจนถึงวินาทีสุดท้ายค่ะจนแคทได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนช่วงเวลานั้นน่ะก็เปลี่ยนมากๆเป็นช่วงที่แคทเครียดมากคือแคทไม่ได้ใช้ชีวิตแบบคนอื่นเขาอะค่ะก็คือมันยากมากๆคือเราต้องเรียนด้วยงานก็ต้องส่งฝึกก็ต้องฝึกเป้าหมายเราก็มีมันท้อจนแบบไม่ไหวแล้วแต่ว่าเรามีเป้าหมายเราอยากให้คุณพ่อคุณแม่สบายก็ทำให้แคทได้รางวัลระดับประเทศมา
คิดว่าพ่อแม่รู้สึกยังไงตอนนั้นที่เราเริ่มทำงานด้วยตัวของเราเอง
ตอนนั้นแคทจำได้เลยว่าเขาไม่เคยชมแคทเลยจนบางทีแคทก็งงว่าทำไมเขาไม่เคยชมไม่เคยออกปากชมอุ้ยเก่งมากนะไม่พูดอะไรสักอย่างเลยจนบางทีเรารู้สึกร้องไห้ว่าแบบทำดีแทบตายทำไมเขาไม่ชม ก็น้อยใจอะส่วนใหญ่พ่อกับแม่เนี่ยคือมีผลต่อจิตใจอะสูงมากจะมีแรงไม่มีแรงอยู่ที่สองคนนี้ก็เลยแบบนิดนึงอะเวลาเราทำอะไรไปเราอยากให้เขาชมเราบ้างอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้รับคำชมกลับมาคือในใจเขากลัวคิดว่าเราเหลิงอะคือเอ้ยถ้าเก่งแล้วเก่งแล้วแล้วเราจะรู้สึกเอ้ยฉันชิลแล้วฉันไม่ทำแล้วนึกถึงตอนนี้ก็เออผ่านมาได้ไงวะ <laughs> โคตรเจ๋ง แต่ก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งคือจากจุดตรงเนี้ยสิ่งสภาพแวดล้อมที่เราเห็นอะกลายเป็นเราเท่าทุกวันนี้ค่ะ
ในมุมที่เราอยากบอกคนที่เป็นเหมือนเราก็แย่กว่าเรา มีอะไรอยากบอกเขา
จะบอกว่า เกิดมาพื้นฐานที่มันแตกต่างกันหรือว่าการใช้ชีวิตหรือการเลี้ยงดูดูแลอะไรเงี้ยมันมีความแตกต่างกันแต่ว่าให้คำนึงถึงเสมอว่ามันต้องมีทางออกในส่วนของชีวิตใครชีวิตมันแค่ว่าเราอดทนแล้วเราก็พยายามท้อได้แต่อย่าถอย แคทเคยท้อหลายรอบมากแต่ว่าเราก็พยายามทำในสิ่งที่เรารักในสิ่งที่เราชอบเราจะสามารถทำตรงนี้ได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพแล้วเมื่อเวลาเราเดินแล้วเวลาเราเจออุปสรรคมันจะสามารถผ่านพ้นไปได้อะเพราะว่าหนึ่งเรามีความชอบที่มันเกิดอยู่ในใจอยู่แล้ว
เราจะสร้างพลังให้กับตัวของเรายังไงดี
นึกถึงพ่อกับแม่ค่ะคือจริงๆนะแคทเคยเป็นเด็กคนหนึ่งที่พอเราโตขึ้นแล้วเราดูแลตัวเองได้โอเคเราอยากจะทำงานหาเงินให้พ่อแม่สบายแต่มันมีอีกจุดหนึ่งอ่ะของคนที่เป็นกำลังเริ่มที่จะเป็นวัยรุ่นแล้วหาเงินได้ก็คือมีความหยิ่งในตัวเองเราก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยฉันก้าวร้าวอ่ะฉันหาเงินด้วยตัวเองแล้วทำไมอ่ะใครพูดอะไรก็เราก็จะไม่ฟังก็เราหาเงินเองได้อ่ะเราโตด้วยตัวเองแล้วทำไมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่เคยพูดกับแคทว่าตราบใดที่ยังมีความคิดแบบนี้ตราบใดที่ยังไม่เคารพพ่อกับแม่ตราบใดที่ยังไม่ได้เคารพคนที่มีความสำคัญกับชีวิตเราไม่มีทางเจริญหรอกสิ่งตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นสะท้อนกลับมาคือมันเจอจริงๆค่ะมันเจอจริงๆคือช่วงที่เราหยิ่งทะนงตัวเองทำอะไรก็ไม่ขึ้นทำอะไรก็มีแต่อุปสรรคทำอะไรก็มีแต่แบบอะไรที่มันขัดขัดตลอดแล้วก็มีเรื่องไม่ดีเข้ามาแบบเยอะแยะมากมายคือมันขรุขระตลอดทางไม่มีความไหลลื่นแคทมานึกถึงคำของเขาอะค่ะแล้วก็แคทก็พนมมือแล้วก็ขอขมาเขาทั้งทั้งคู่แล้วก็บอกว่าเราจะเปลี่ยนตัวใหม่ ทำอะไรก็นึกถึงเขาทำอะไรก็ให้เขาทำอะไรก็ให้เขาดังนั้นพลังของแคทอะก็คือพ่อกับแม่ที่ทำให้เราสามารถมีพละกำลังในการทำงานได้ตลอดค่ะ
หรือเด็กในยุคปัจจุบันหลายๆคนเนี่ยมองว่าเฮ้ยพ่อแม่เราไม่จำเป็นต้องไปตอบแทนไม่จำเป็นต้องไปดูแลก็คุณคลอดฉันมาคุณอยากให้ฉันเกิดฉันไม่ได้อยากจะเกิดมาคิดเห็นยังไงกับหัวข้อนี้
มองแบบนั้นน่ะก็ไม่ผิดบางคนคิดว่าเอ้ยจะดูแลทำไมก็ให้เกิดมาแต่คุณอย่าลืมว่าคุณเกิดมาได้คุณเป็นรูปร่างมาได้เพราะเรามีจุดเริ่มต้นเราต้องย้อนกลับไปถามค่ะว่าช่วงระยะที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยจุดเริ่มต้นได้ให้อะไรกับคุณบ้างคุณมีความผูกพันกับอะไรกับจุดเริ่มต้นบ้าง ดังนั้นนะคะต้องตอบคำถามตัวเองว่าคุณควรที่จะมีพฤติกรรมอย่างไร แต่ยังไงเขาก็คือคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กำเนิดเรามา เราก็ต้องดูแลท่าน ไม่ว่าท่านจะอยู่ในบทบาทไหนก็แล้วแต่ หรือจะไม่ได้ดูแลเราก็แล้วแต่ แต่ยังไงเราเกิดมาเป็นคนได้เพราะท่านทั้งสองค่ะ
ความภูมิใจที่เราเดินได้ด้วยตัวเอง ภูมิใจในตัวเองในระดับไหนแล้วก็ยังไงบ้าง
ภูมิใจตัวเองมากๆค่ะ เพราะว่าจากเด็กที่ที่เห็นคุณพ่อคุณแม่ลำบาก แล้วอยากจะพัฒนาตัวเอง อยากที่จะดูแลตัวเองช่วยเหลือตัวเองได้ พยายามค้นคว้าหาความรู้อะไรใหม่ๆ เพิ่มเติมให้กับตัวเอง แล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่แคทรู้สึกภูมิใจที่ช่วงเวลาของวัยรุ่นที่แคทไม่มี แต่เหมือนแบบเป็นเด็กแล้วโตมาเป็นผู้ใหญ่เลยอะค่ะสิ่งที่เราได้รับณปัจจุบันเนี่ยมันส่งผลต่อชีวิตแคทมากๆ ยอมเหนื่อยก่อนแล้วสบายในอนาคต ฝากติดตามนะคะ แคทอาทิตยาเบญจปักษ์ค่ะ เป็นกำลังใจให้แคทด้วยนะคะ
น้องแคทรู้สึกขอบคุณกับสิ่งไหนในชีวิตบ้างครับ
ถ้าข้อแรกเลยขอบคุณพ่อกับแม่ค่ะ ที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับแคทในการดำเนินชีวิต ถ้าไม่มีพ่อกับแม่จะไม่มีแคทในวันนี้ อย่างที่สองค่ะ แคทขอบคุณตัวเองขอบคุณใจตัวเองที่พยายามมันไม่ท้อ มันพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตมากมาย ทำให้เราเป็นแคทเท่าทุกวันนี้ ขอขอบคุณอุปสรรคที่เข้ามามากมายค่ะ ทำให้แคทโตขึ้น ทำให้แคทเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น รู้จักวิธีการใช้ชีวิตตัวเองมากขึ้น มันเป็นเกราะกำบังของแคทอย่างดีมากๆค่ะ ทำให้แคทที่จะพัฒนาตัวเองได้ แล้วก็ฝ่าฟันมันไปได้ค่ะก็ขอฝากกับน้องๆ เยาวชนคนรุ่นใหม่ค่ะ ก็คือน้องๆ เนี่ยก็มีความใฝ่ฝันที่แตกต่างกัน มีเส้นทางการเดินชีวิตที่แตกต่างกัน แต่อย่างหนึ่งข้อหนึ่งที่พี่แคทอยากให้คำนึงถึงว่าเราทำตอนนี้เราได้อะไรในอนาคต ทำอย่างนี้ได้อะไรในอนาคต อีกห้าปีได้อะไร อีกสิบปีได้อะไร แล้วตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถที่จะไปพ่วงอะไรกับอีกสิบปีได้ เราต้องมีขั้นตอนมีการวางแผนชีวิตของตัวเอง บางทีน้องๆ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่มันไม่สำคัญหรอก มันจะทำทำไมอะ เอาแค่วันๆแค่มันรอด แต่คำว่าวันๆให้มันรอดเนี่ย มันมีก้าวพลาดและก้าวไม่พลาด ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือวางสเต็ปการใช้ชีวิต ห้าปีข้างหน้าทำอะไร สิบปีข้างหน้าทำอะไร ต่อให้ได้ถึงตามเป้าหรือไม่ตามเป้าหมายก็แล้วแต่ แต่ถ้าหากว่าเราอยู่ในลู่ทางมันได้แน่นอน ขอแค่เราตั้งเป้าแล้วก็เดินเส้นทางให้มันตรง แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ท้อ ถ้าหากว่าไม่ท้อแล้วก็มีความมุ่งมั่นพยายาม แล้วพัฒนาตัวเองอยู่เสมอยังไงก็ประสบความสำเร็จ